สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ พาทุกคนมาดูต้นมะละกอนะคะมะละกออะไรเนาะนี่ดูซิดูซิเพื่อนๆดูดอกของเขาซินี่ต้นไม่สูงนะคะต้นนิดเดียวเอง ดูดอก เนี่ยค่ะ ดอกของเขา โอ้ยมันจะเป็นลูกให้ไหมเนาะนี่จะติดลูกให้หรือเปล่า มะละกออะไรคะเพื่อนๆต้นนี้เราไม่ได้ปลูกนะคะต้นนี้เขาเกิดเองนะคะเพื่อนๆเกิดเองค่ะแต่ต้นเขาก็สวยอยู่ แต่ก็ออกดอกมาเยอะแต่ดอกเขาจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นแบบว่าเหมือนแบบยาวๆออกมาแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะติดลูกให้หรือเปล่านะเพราะว่า เมื่อเช้านี้ก็ตัดใบเขาออกนะคะตัดใบออกอลองดูเนาะเพราะว่า เขาจะติดลูกนะคะ เพื่อนๆมาลุ้นกันค่ะว่า เขาจะติดลูกไหม นี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูมะละกอนะคะมะละกอนี้มันเกิดเองนะคะนี่ เกิดเองมันมีอีกสองต้นที่เราปลูกเองอยู่ทางโน้นนะคะอันนี้เขาเกิดเอง เกิดใกล้ๆกับต้นมะนาวนี่ค่ะนี่มะนาวของเราก็กำลังติดลูกนะคะนี่ มะนาวมะนาวของเราก็อยู่ใกล้ๆกับต้นมะละกอ <laughs> นี่ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นมะละกอนะคะต้นเขาสวยค่ะต้นเขาสวย ดอกก็น่าจะดกอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้มันจะติดลูกหรือเปล่าไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะเพื่อนๆรู้หรือเปล่า ถ้ารู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะว่าเป็นพันธุ์อะไรมันจะติดลูกไหม นี่ค่ะดูดอกเขาดอกก็เยอะอยู่นะ นี่ ดอกเยอะเลยแต่ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาจะติดลูกหรือเปล่า ติดไหมเนาะมาช่วยลุ้นกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกทีนะคะว่าเขาจะติดไหม ติดหรือเปล่าขอให้ติดเด้อ ถ้าเขาติดคงจะสวยน่าดูเนาะอืม เอาใบออกลองดูนะคะว่า เผื่อว่าเขาจะติดลูกเนาะ ใบเขาเยอะมากเพิ่งเอาออกเมื่อเช้านี้นะคะเนี่ยตื่นขึ้นมาก็มาทำสวนก่อน <laughs> สวนผักข้างบ้านของเราค่ะโอ้ย ปวดแขน นี่ค่ะเพื่อน ดูนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเอามะละกอพันธุ์อะไรไม่รู้มาให้เพื่อนๆดูนะคะใครรู้ช่วยบอกหน่อย จะติดลูกหรือเปล่า มาลุ้นกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ